บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใดหรือว่าสบายดีทุกท่านนะครับ FC ใส่ โตดักกบไว้นะครับผม FC จะมีกบเข้ามากินเหยื่อเราหรือเปล่านะครับผม ไม่มีครับผมไม่มีกบ หาย โอ้โดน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  โดน FC โอ้โห โอ้ สองตัวนะครับผม FC แพ็คคู่นะครับผม <laughs> FC โดนกบแพ็คคู่นะครับผม สองตัวนะครับผม โอ้ นี่พี่ดูครับ นี่ สองตัวสองตัว เฮ้ย ตัวสองตัว ตัว ใส่เหยื่อ ไอ้ ปลาเค็งนะไอ้ปลาเค็งสดนะครับผม โอ้อยากวะ โอ้โห ได้ป่ะเนี่ย หนึ่งตัวสิ เออ สองตัวเลยพี่ กบสองตัวครับ จับสองตัวเลย ใช้ได้เลย ตัวอันนี้พังหมดเนี่ย เฮ้ยเหยื่อกันหมดแล้ว อ่ะ เฮ้ยโอ้เลือดอยู่เลย เกือบ ทีนี้ครับ กบสองตัว เดี๋ยวพยายามต่อนะไอ้พี่ นะครับ เดี๋ยวพยายามเหลืออีกสองตัวครับเหลือตุ่มกบอีกสองตัว ตอนนี้จะมีหรือเปล่า นู่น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  ไอ้คางคกโอ้โห นึกว่าตัวอะไร FC คางคก นึกว่าหนู เฮ้ย นี่ไม่มีกบนะผม เหลือหนึ่งตัว เฮ้ย ตัวนี้ ไม่มี โอเคได้กบ สองตัว FC แพ็คคู่แล้วเข้าแพ็คคู่เลย โอเคคลิปหน้าเจอไหมครับผมรอครับ รอ สวัสดีครับ